นั้นเนี่ยเผอิญว่าผมเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้น1อาทิตย์ได้เข้าโรงพยาบาล
ครับ
ด้วยโรคกระเพาะลำไส้อักเสบนะครับแล้วก็พออีกอาทิตย์หนึ่งไปหาหมอแล้วไม่หายไม่ดีขึ้นก็เลยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็วันที่มีอาการหนักก็คือวันที่13วันที่เสกนี่แหละแล้วผมก็ไม่ได้อยู่ร่วมเผอิญว่าพระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะอาบน้ำมนต์ให้
ใช่ ครับ
นะทำพิธีอาบน้ำมนต์ให้วันนี้ผมก็ได้มาอาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์
ครับ
น้ำมนต์พระอาจารย์ทำน้ำมนต์เนี่ย ที่อาบให้ลูกศิษย์ลูกหา พระอาจารย์เน้นยังไงฮะพิธีกรรมยังไงฮะการอาบน้ำมนต์ของพระอาจารย์เนี่ย
ถ้าอาบโดย เราต้องดูคนบุคคล
ครับ
ดูบุคคลที่จะทำพิธี
ครับ
สมัยก่อนก็คือนั้นเน้นในการทำพิธีก็จะมีการต้องใช้ผ้าไตร
ครับ
ใบสีหนึ่งคู่
ครับ
ธูปเทียน
อืม
ธูปเทียนอย่างละมัด
ครับ
แล้วก็เจดีย์ทราย
ครับ
แล้วก็พระสวด
อืม
ตามที่เราร่ำเรียนมาสวดพระสวดเนี่ย เราก็จะให้สมาหนึ่งเลยสมาทานศีลรับศีลเพื่อ เราบริสุทธิ์เมื่อรับบริสุทธิ์เสร็จก็ให้เรา บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาเทพเทวาที่รักษาโดยการยกขันธ์ห้า
ครับ
อธิษฐาน
อืม
เพื่อขออนุญาต
อืม
เพราะบางคนมีคนมีลูกเทวดาคุ้มครองอยู่เหมือนกัน
เอาแบบไล่เลียงเนี่ยที่พระอาจารย์ให้ผมทำเนี่ยออกไปจุดธูป3ดอกก่อน
ไปบอกกล่าวหลวงพ่อเป็นพระประธาน
บอกกล่าวหลวงพ่อพระประธานจุดธูป16ดอกบอกกล่าวใครฮะ
คือ16ดอกนี่คือเปิดทุกอย่าง
เปิดทุกอย่าง
เปิดทุกอย่างแม้แต่เราติดสินบนเปิดทุกอย่าง16 ดอกกลางแจ้งบอกกล่าวทั้งหมดรวมทั้งหมดให้เราที่เราติดขัดอยู่อะไรอยู่มันเปิดทุกอย่าง
อ๋อ
เมื่อเปิดทุกอย่างเข้ามาไงถึงให้จุดกลางแจ้งบางคนเราไม่รู้ว่าเราไปติดสินบนอะไรมั่งนู่นนี่มั่งอะไรมั่ง
อ๋อ ครับ อ๋อก็ไปขอเข้ามาว่างั้น
ใช่ใช่
อ๋อบอกกล่าวขอเข้ามา
ไปขอขมาบอกกล่าวเสร็จก็จะมาทำพิธีข้างใน
อ๋อ ทำพิธีข้างใน
ใช่
นะพระอาจารย์เตรียมทรายทำไมต้องมีทรายฮะ
มันเป็นกุศโลบายของคนโบราณนะ
แล้ว
ที่
ทรายต้องทำเป็นเจดีย์ด้วยใช่ไหม
เป็นเจดีย์ ก็คือสมมุติให้เป็นพระเจดีย์พระจุฬามณี
อ๋อ อ๋อ
เจดีย์พระจุฬามณี
อ๋อฮะ
คือคนโบราณเขาให้สมมุติเนี่ยหนึ่งในการทำพิธีพระไตรเนี่ยให้เหมือนเกาะแก้วกำบังกายถวายพระไตร
ครับ
ในถวายพระไตรต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยให้เหมือนเกาะแก้วกำบังกายเรา
ครับ
เกาะแก้วกำบังกายเราเนี่ยหากมีศัตรูหมู่มารหรือใครเนี่ยเมื่อมาปะทะกับเกาะแก้วตัวนี้มันจะปะทะกับผ้ากาสาวพักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะแพ้พ่ายด้วยตัวเอง
ครับ
อันนี้คือกฎกุศโลบายที่คนโบราณวางไว้
อืม
ธูปเทียนเอาไว้ต่อ
ครับ ครับ
ธูปคนเอาไว้จุดเพื่อขอพร
อือฮึ
เราทำพิธีตัวนี้เขาขอพรเราก็ได้
ครับ
เขาต่อเทียนเทียนมีแสงสว่างเราก็มีแสงสว่าง
อืม
ใช่ไหมแล้วนี่คือกุศโลบายของคนโบราณเสร็จก็จะเป็นการ
ครับ
เจดีย์ทรายเจดีย์ทรายก็เป็นการระลึกนึกถึงพระเจดีย์จุฬามณีแล้วกุศโลบายของคนโบราณก็คือให้ขอพรโดยการย้อนกลับโดยการว่าหากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่เราจะมาเอาชีวิตเราให้เจ้ากรรมนายเวรมาเนี่ย
ครับ
ให้มันนับเม็ดทรายในพานนี้ให้หมด
ครับ
แต่ถ้านับเม็ดทรายในพานนี้หมดสิ้นเนี่ย ให้เอาชีวิตเราไปได้เลย แต่ถ้านับไม่หมดเนี่ย
อืม ครับ
เราเรื่องที่เราขอจะสำเร็จ
โอ้คือทรายนี่ยังไงก็นับยากเนาะ
โอ้นับไม่หมดหรอกโยมเอาแค่ขยิบมือเดียวมาวางเนี่ย
โอ้ฮะ
เอาขยิบมือเดียวเขาจริงๆเขาจะมีเคสก็คือเอาในช่วงทำพิธี
โอ้ ครับ
คือถ้าคนเนี้ยมีเจ้ากรรมนายเวรจริงๆกับ
อืม
มีโรคเวรโรคกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือคนจะต้องเอาชีวิตมาเนี่ย ในช่วงทำพิธีเนี่ยในช่วงพระสวดทำพิธีเนี่ยต้องนับเม็ดทรายในกองนั้นให้หมด
อ๋อ
ถ้านับในช่วงถ้าทำพิธีถ้าในช่วงทำพิธีเนี่ยถ้านับไม่หมดก็คือเราชนะ
อืมแต่เม็ดทรายที่พระอาจารย์เตรียมเนี่ย ละเอียดมากเลยนะ
โอ้ยังไงก็ไม่หมดอะโยม
ละเอียดมากเลยนะ
ละเอียด
ฮะแล้วพระอาจารย์ที่พระที่ทำพิธีเนี่ยสวดให้มีบทอะไรบ้างฮะ
ก็จะไล่ไปด้วยการบทสวดปัด
อ่าฮะ
ก่อน
ครับ
พอปัดเสร็จก็จะเป็นการ สวดไล่
อืม
พอสวดไล่เสร็จจะเป็นสวดเสริม
อืม
สวดเสริมเสร็จก็จะมีสวดด้วยกำแพงแก้ว
ครับ
เอากำแพงแก้วมาไปเป็นเกาะกำบัง
ครับ
ก็จะไล่ไปแต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทไล่ไปจนมาเป็นพอเอากำแพงแก้วมาเสร็จมาเป็นกำบังเสร็จก็จะเป็นการดับเทียนชัยดับทุกอย่าง
อ๋อ
คือจบพอดับทุกอย่างเสร็จก็จะเป็นการชยันโต
ชยันโต
เพื่อเอาความเป็นมงคลกลับเข้ามาเสร็จก็จะทำพิธีบางสกุลเป็นบางสกุลตายก็มันก็จะเป็นการเรียกหนุนธาตุปรับธาตุ
อ๋อ อ๋อ
เรียกอาการ32อาการที่เราบกพร่องกลับมา
ครับ
เป็นอาการที่เราบกพร่องก็คือปัดไปก่อนก็คือในการบางสกุลตายเสร็จก็จะมาบอกแล้วสมมุติเราว่าเป็นตัวเราเนี่ยเป็นท้าวพรหมเมธบิดาเราชื่อพระอินทร์สวนมารดาเราชื่อพระชินสี
ครับ ครับ
คือสมมุติตัวเราว่าให้มามัดเวลามัดเนี่ยเราเวลาเราท่องไปนี่เราต้องมัดผ้าขาวนะ
อ่าฮะ
เราก็ต้องมาตัวให้มามัดเนี่ยมัดสารพัดทุกสารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเคราะห์และเสน่ห์จัญไรให้สูญหายวินาศสันติไปเลย
อ๋อฮะ
คือเราเคล็ดก็คือต้องมัดกั้นใจมัด
อืม
พอมัดดึงเสร็จปั๊บก็
อ๋อ
ปิดแล้วก็กลับผ้าแถบหนึ่ง
อ๋อ
คราวนี้ก็จะเป็นการเรียกอาการขันธ์ห้า
อืมฮึ
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าเข้ามาจุติใหม่
ครับ
แล้วก็เรียกอาการ32อาการ32ก็ไล่ไปตั้งแต่อาทิอิมสมิงกายเยเกสาไล่ไปจนจบ
อืม
แล้วก็หนุนด้วยธาตุมันก็จะปรับธาตุหนุนธาตุ
ครับ อืมอืม
อาการที่เราบกพร่องอยู่ในอาการ32เราให้มันดีขึ้นมา
ครับ
แล้วก็บางสกุลเป็น
อืม
เมื่อมันปรับธาตุเสร็จเมื่อบางสกุลเป็นเสร็จก็ต่ออายุเสริมด้วยมงคล7ประการเข้าไปอีก
อืม
เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์เสร็จก็จะเป็นการอาบน้ำมนต์ด้วยการก็คือหนึ่งด้วยไล่ก่อน
ครับ อืมฮึ
ด้วยปัด
ครับ
ปัดก็คือปัดด้วยพุทธังปัจจขามิก่อนง่ายๆก็คือปัดแล้วก็ปัดด้วยน้ำมนต์ธรณีสาร
ครับ
ปัดด้วยบทธรณีสารแล้วก็ปัดด้วยก็คือปัด ในบทสวดของพระธรรมพระอภิธรรม7พระคัมภีร์เหตุปัจจโยทั้ง28ปัด
ครับ
คือ28ปัด โดยประมาณนะที่น่าจะประมาณคือมันจะปัดทุกอย่าง
ครับ
ที่เราบกพร่องที่เราไปทำอะไรมาคือปัดตัวนี้ออก
ครับ
เมื่อปัดเสร็จก็จะเป็นการเชิญ
อืม
บอกเชิญ ของแต่ละบุคคลมาก็วันนี้วันอะไรก็เราก็จะบอกว่าวันนี้ เรียกเป็นพระวันนี้เป็นพระฤหัสชัยศรีก็จะเชิญมาว่าวันนี้เป็นมงคลแล้วก็จะ เสริมไปแล้วก็เสริมต่อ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 ก็จะไล่บทไปเรื่อยๆจนไปจบ
ครับ
ปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆัง
บทที่ไล่ของเราก็คือบท เป็นมงกุฎพระพุทธเจ้า16พระองค์ไล่ไปจนเป็น
สีโลเม
บทปิโยทำให้คนหลงรักทำให้คนรักใคร่
สัพพ
และก็เป็นบทแก้ชินเดินเสริมเข้าไปพลิกและบทสุดท้ายที่เราจบก็คือเป็น
อืม อ๋อ
ก่อนที่เราจะจบเสร็จก็เป็นการ ลัดไว้อีกทำกำแพงแก้วอีกหนึ่งชั้น
อ๋อ
ที่เอามีดหมอวนรอบหัวก็เป็นกำแพงแก้วอีกหนึ่งชั้น
ครับ
ไล่อีกรอบหนึ่ง
อืม
พอไล่อีกรอบเสร็จก็เอาน้ำมนต์ขันสุดท้ายก็คือขันสุดท้ายที่ลดลงไปก็คือโดยการภาวนาของคาถาของมหาสำเร็จ
อืม
มหาสำเร็จกับ มหาปัตตลอด
ครับ
คือณปริสุทโธกูจะพลิกโมให้เป็นนะคือพลิกทุกอย่างกลับร้ายให้กลายเป็นดี
อืม อ๋อ
มหาสำเร็จก็เราก็เลยแล้วโอมมะอุนะโมพุทธายะสังสุมังนี่คือมหาสำเร็จ
ครับ
ก็คือให้สำเร็จและพลิกทุกอย่างกลับร้ายให้กลายเป็นดี
อืม
เสร็จคนนี้ก็เราจะ ทำละเอียดอ่อนเสร็จแล้วก็ขั้นตอนมันเยอะ
ขั้น ขั้น ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยพระอาจารย์ทำจริงๆใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
น่าจะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้นะ
ถ้าเอาแบบเต็มสูตร
เต็มสูตรที่ทำมานะ
อ่าฮะ
ที่ทำมาเลยแล้วก็ยังเข้ามาก็ยังมายกพานที่มีของเสร็จเชิญพระมาประจำตัวเพราะเรามีพระของเราในวันเกิดมาเราก็จะเชิญมาพระก็คือ
อ่า ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เชิญถ้าเราเกิดวันจันทร์ก็เชิญมาพระจันทร์ชัยศรี
ครับ
เชิญมาพระจันทร์ชัยศรีเราก็เชิญพระจันทร์เชิญพระพุทธเข้ามาสถิตประดิษฐานเราด้วยรูปด้วยนามก็เป็นการประสิทธิพระปกปักรักษาคุ้มครองให้พระพุทธเจ้าอยู่เหนือหัวเราใครก็ทำอะไรใจไม่ได้
อืม อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมพอเราเสร็จจากตัวนั้นเสร็จก็จะเป็นการพิธีก็คือเสร็จแล้วก็จะเป็นการ กรวดน้ำรับพร
ครับ
เป็นการจบรับพรก็จะเป็นให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองเราคือการ
อื
สุดท้าย
มนี่คือการอาบน้ำมนต์
ใช่
นะจำเป็นไหมพระอาจารย์เรื่องการอาบน้ำมนต์กับคน ทั่วไปตอนเนี้ยฮะเพราะว่ามัน
ถ้าก็
มีความคิดเห็นค่อนข้างจะแตกต่างในลักษณะที่นะพระทำไมต้องมาอาบน้ำมนต์อะไรแบบเนี้ย
มันก็เป็นที่พึ่งทางใจอ่ะ
ครับ
คนเรามันเป็นที่พึ่งทางใจอะโยมมันเขาทุกข์มาเขาที่พึ่งเขาคือพระ
อืม
เขาปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วว่าปลูกฝังมาว่าจะต้องเป็นพระ
ครับ อืม
สมัยก่อนน่ะ
ครับ
สมัยก่อนโยมสมัยก่อนอาจารย์ฆราวาสมีน้อย
ครับ
ที่มีชื่อเสียงหลวงอาจารย์ พ่อเที่ยง
ครับ
อาจารย์เฮง
อืม
อาจารย์ชุม
ครับ
สมัยก่อนที่เขายอมรับว่าเป็นอาจารย์ขมังเวทกันจริงๆเลยแม้กระทั่งหลวงพ่อปานวัดบางนมโคยังยอมรับกันว่าเอ้ยอาจารย์ เฮงเก่งนะ
ครับ
กงจาบเก่งนะเขาจะยอมรับกันเป็นมาแล้วก็เขาสมัยก่อนรักษาก็คือ
อืม อ่า
พระหมดอาบน้ำมนต์พระไล่คุณไล่ของคือพระหมด
อืม อืม
คือเป็นที่พึ่งมาตั้งแต่ปูโดนปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
ครับ
ตั้งแต่สมัยโบราณมาก่อนแล้วไม่
อืม
มีหรอกถ้าเป็นทางอีสานก็จะอาจจะน้อยก็คือจะมีหมอธรรม
ครับ
เป็นหมอธรรม
อืม
ถ้าเป็นภาคกลางก็คือจะเน้นคือพระเป็นที่สุดแล้ว
อืม
คือเรื่องมีเรื่องทุกข์ใจก็เข้าถวายสังฆทาน
ครับ
พรมน้ำมนต์
อืม
ถวายสังฆทานพรมน้ำมนต์
ครับ
คือมันมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลน่ะ
อืม
มีสมัยพุทธกาล
ครับ
พุทธกาลก็พุทธเจ้าตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าบอกมีโรคพระให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์ปะพรมเมืองที่ว่ามีโรคระบาดอ่ะ
ครับ
ก็บอกบทไปว่าให้เอาบทนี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 ้เอามาใช้ในการทำน้ำพระพุทธมนต์ใครเป็นคนสอนทำน้ำมนต์น่ะโยมว่าใครเป็นคนสอน
ครับ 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 อืม
ถ้าว่าเป็นเดรัจฉานวิธีเดรัจฉานวิชา
ครับ
ใครเป็นคนสอนน่ะ
ครับ
เอาแสดงว่าคุณก็ใครเป็นคนสอนก็มาจากพระพุทธเจ้า
อืม อืม
เดินตามเขาบอกว่าไม่มีในไม่มีในพระไตรปิฎก
ครับ ครับ
ไม่มีในพระไตรปิฎกจริงอาจจะไม่บันทึกไว้
อืม อืม
แต่ไม่บันทึกไว้แต่ว่าทำไมมีบทสวดอ่ะ
ครับ
ทำไมไปตามบ้านยังไงเขาจึงดำริว่าถึงบทนี้จะต้องทำน้ำมนต์จุดเทียนทำน้ำมนต์
อืม ครับ
ถึงบทนี้ทำไมจะต้องดับน้ำเทียนน้ำมนต์
อืม
ทำไมเขาใครบัญญัติขึ้นมาล่ะ
ครับ อืม
เขาก็เดินตามแบบโบราณครูบาอาจารย์กันมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแล้วก็มายึดกัน
อืม สมัยถ้าเกจิดังๆที่พอจำได้อย่างสมเด็จพระสังฆราชแพร วสุทัศน์
ใช่
ในยุคนั้นก็มีโรคหาเรียกว่าโรคไหวาตกโรคนะท่านก็ทำน้ำมนต์ให้นะ
ใช่ ทำน้ำมนต์ตั้งแต่โอ้ตั้งแต่
นะ
โลกหาตั้งแต่เขาว่าแรงวัดสะเกตเป็ดวัดสุทัศน์สมัยก่อนนะตั้งแต่กี่ปีอ่ะ
อันนั้นตายกันเป็นเบื่อที่เขาว่า
ที่ว่าทำน้ำมนต์กันอ่ะ
อ่าฮะ
ทำน้ำมนต์แล้วก็มาโรคระบาดที่สมุทรสงครามที่ว่า แม้กระทั่งหลวงพ่อบ้านแหลมยังให้คาถากี่ตัว8ตัวหรืออะไรหรือ4ตัวมาทำน้ำพระพุทธมนต์ไล่โรคระบาดอีกอ่ะ
ครับ
ในสมัยก่อนน่ะ
อืม
เขาก็ทำกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าสมัยก่อนมันไม่มีสื่อ
ครับ ครับ
พอสมัยนี้พอมีสื่อนิดหน่อยก็เอาแล้วโจมตีว่าพระไม่ได้แล้วเดรัจฉานวิชา
อืม
พระนอกรีตไม่ทำตามพระไตรปิฎกมั่งไม่ทำตามพระคัมภีร์ไม่ทำตามโอ้ถ้าไม่ทำตามป่านนี้ก็คงอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ อาจจะมีคนสงสัยแล้วเขาดูอยู่เขาบอกว่าพระอาจารย์มาอาบน้ำมนต์เนี่ยร่ำเรียนวิชามาจากเกจิองค์ไหน
มันถามว่าเกจิองค์ไหนมันเรียนมาเยอะครับแต่จริงๆเอามาใช้ก็คือมนต์ใน7ตำนาน12ตำนานนั่นแหละ
อืม อืม
ที่ผมเอามาใช้คือในมนต์7ตำนาน12ตำนาน
ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์ผมก็ใช้บท7ตำนาน12ตำนานก็มนต์พระพุทธเจ้านั่นแหละ
ครับ
ก็มนต์พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิมันก็มีอยู่แล้ว
ครับ
คือปัดทุกอย่างแล้วก็
อืม
เหตุปัจจโยก็บทสวดพระธรรมพระอภิธรรมบทสุดท้ายเป็นการปัดทุกอย่างสมัยก่อนบทพระอภิธรรม7คัมภีร์นี่สวดในงานแต่งนะเป็นความเป็นมงคลและเสกวัตถุมงคล
ครับ อ๋อ อ๋อ
แต่พอหลังๆเนี่ยคือบทพระธรรม7บทเนี่ยเป็นบทที่สาธยาย
ครับ
ให้ระลึกนึกถึงคุณที่คนที่ตายไปว่ามีบุญคุณกับเราแต่คนฟังสมัยนี้ไม่รู้ไม่เข้าใจในความหมาย
ครับ อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นอัปมงคลไป
อืม
แต่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยใช้บท7คำพระธรรม7คัมภีร์เนี่ยเสกวัตถุมงคลทั้งนั้น
ครับ
แต่เราต้องสาธยายมันให้ได้
อืม
ต้องให้รู้จริงแต่สมัยนี้มันไม่รู้จริงกันแล้วก็คือเรียนตามตั้งหนังสือ
ครับ
แต่ว่าใครบอกว่าเรียนตามหนังสือก็เรายกครูด้วยมวยหนังสือ7ตำนาน
ครับ
ก็คือ7ตำนานเนี่ยนามทั้งหมดคือ7ตำนานเนี่ยแหละ
อืม
7ตำนานแล้วการอธิษฐาน
ครับ อืม
7ตำนานก็คือปัดทุกอย่างพอปัดทุกอย่างเสร็จก็พร7ประการอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโก
อืม
ถ้าคนไหนมีโรคภัยไข้เจ็บก็ สัพเพเตโลคาสัพเพเตพยา
อืม
คือสับออกให้หมดก็คือตามขั้นตอนของมัน นะ
เรื่องของขั้นตอนการทำนี่พระอาจารย์มาประยุกต์หรือว่ามันเป็นเขาทำสืบทอดต่อกันมา
ตามสืบทอดต่อกันมา
อ๋อ
ก็จะมีเสริมนิดหน่อย
อ๋อ
เสริมนิดหน่อย
ฮะ
เสริมที่เราคิดว่ามันดี
มันเป็นมงคล
เป็นมงคลเราก็จะเสริมจากครูบาอาจารย์นี้เราไปได้จากครูบาอาจารย์นี้ก็เอาเข้ามาเสริม
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
เราได้จากครูบานี้ มันก็เลยเป็นพิธีที่ว่ายืดออกไปหน่อย
อืม
เป็นยืดออกไปหน่อย
ครับ
ยืดออกไปเยอะแล้ว
แล้วการทำการอาบน้ำมนต์เนี่ยพระอาจารย์ทำให้กับลูกศิษย์ลูกหาในโอกาสไหนบ้างและทำวันไหนบ้างอะไรยังไงอะฮะ
ถ้าอาบน้ำมนต์ทั่วไปที่มาขออาบน้ำมนต์ก็คืออาบทุกวัน
อ๋ออาบทุกวัน
อาบให้ทุกวัน
คืออาบทั่วไปหมายถึงว่าไม่ได้เป็นพิธีการอะไรมากมาย
ไม่ได้ทำพิธี ไม่พิธีไม่มีก็คือมาขออาบน้ำมนต์
ขออาบน้ำมนต์พระอาจารย์ก็จะทำน้ำมนต์เตรียมไว้ให้
คือ มีองค์ข้างนอกนั่นแหละ
อ๋อฮะ
แล้วเสร็จก็จะมีขันน้ำมนต์ถ้าเราไม่ได้ทำพิธีสวดก็เราจะมีองค์น้ำมนต์หลักของวัดของผม
อ่าฮะ
ในห้อง
ครับ
ก็จะตักขันนั้นออกไป
อืมฮึ
ขันนั้นออกไปเสร็จก็จะเป็นน้ำมนต์ครูเป็นน้ำมนต์ครูที่อธิษฐานให้กินก่อน
ครับ อืมฮึ ครับ
กินถามว่าทำไมถึงกิน
อืม
ให้ล้างข้างในออกมา
อ๋อ
กินให้ล้างข้างในถามว่ามันจะล้างได้ยังไงก็คือขับปัสสาวะอุจจาระล้างออกมาเสร็จก็ลูบหน้าลูบปลาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ ครับ ครับ
เสร็จก็เอาน้ำมนต์นั่นแหละเอามาผสมในโอ่งแล้วก็ทำพิธีประสะ
ครับ อืม
ผสมตามหลักสูตรที่เราเรียนมาเสร็จก็เอามาลด
ครับ อืม
ตามหลักสูตรของเรา
ครับ
อันนี้จะอาบได้ทุกวันแต่ส่วน
เวลาล่ะฮะ
เวลาจริงๆถ้าเอาจริงๆเลยถ้าหลังเที่ย
อืม
งจะดีถือเคล็ดตามตะวันตกดิน
อ๋อ
ตามตะวันไปให้หมด
ตามตะวันไปให้หมด
ใช่
อืมฮะ
ตามตะวันไปให้หมดแต่ตอนนี้ก็คือบางคนมาเช้าเราก็อาบให้
ครับ อืม
บางคนมาเช้าเราก็อาบให้แล้วแต่ความสะดวกของคนเอาความสบายใจคน
อืม
ความสบายใจคนเป็นที่ตั้ง
ครับ
ทุกวันนี้คือเราอาบให้หมดไม่ขัด
อืม ถ้าเทียบกันระหว่างนะระหว่างการ พิธีกรรมการอาบน้ำมนต์กับการนอนโลงมีความแตกต่างกันไหมฮะ
นอนโลงนี่สมัยก่อนมันยังไม่มีนะผมยังไม่สืบทอดกันมายังไม่เคยเห็นนะว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนมี
ครับ
ผมยังไม่เคยศึกษา
อ๋อ
อันนี้บอกตรงๆยังไม่เคยศึกษาในจุดนี้แต่
แต่ว่าในปัจจุบันก็ม
ในีการน่าจะมีการประยุกต์ขึ้นมา
กันอยู่ อ๋อ
มีการประยุกต์ขึ้นมาเพราะสมัยก่อนเนี่ยการนอนโลงผมว่ามันไม่มีหรอกครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นต้องการต่อโลง
ฮะ อ่าฮะ อืม
แต่ละบุคคลเมื่อตายถึงต่อตายถึงต่อ
อืม
สมัยก่อนจะเป็นโลงทองเป็นโลงทองประกอบ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีโลงไม้อัดโลงไม้ที่ว่าพอคนตายปั๊บ
อ่า ครับ
ก็จะต่อโลง
อืม
เลยสมัยก่อนเนี่ยผมยังทันต่อโลงเนี่ย
ครับ
ก็จะไปโลงก็ซื้อไม้กันมาไม้อัดแผ่นหนึ่งมาต่อโลงกัน
ครับ
แล้วก็ผ้าใบผ้า เสื่อน้ำมันมาพันสมัยก่อนนะใช้น้ำแข็งทับกัน
ครับ อืม
มาเพื่อไม่ให้ศพมันขึ้นอืดมันไม่มีโรงเย็นเหมือนสมัยนี้พอสมัยนี้มันมีพิธีการตัวนี้ก็เหมือนการทิ้งเคราะห์
อืม
เอาโลงมาเป็นการทิ้งเคราะห์
ทิ้งเคราะห์
ทิ้งเคราะห์
คนที่มีทุกข์คนที่มีปัญหาในชีวิตอะไรต่างๆเปลี่ยนเหมือนเกิดใหม่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เปลี่ยนเหมือนเกิดใหม่
อ๋อ
มันก็เหมือนการทิ้งเคราะห์
เหมือนการทิ้งเคราะห์
ใช่
อ่าฮะ แล้วพระอาจารย์มันมีอะไรล่ะอย่างเนี้ยที่เขาบอกว่าการนอนโลงเนี่ยมันมีบางที่เขาเน้นว่าเป็นโลงที่ใส่ศพแล้ว
สมัย อืม
บางที่บอกว่าเป็นโลงสะอาด
ครับ
ที่มันยังไม่ได้ใส่ศพเอ๊ะอย่างนี้มีความแตกต่างไหมพระอาจารย์
เอาจริงๆเลยนะอันนี้ผมยังไม่เคยศึกษาจริงๆนะ
เหรอฮะ
ถ้าเอากันจริงๆเลยยังไม่เคยศึกษาเพราะว่า
อ๋อ อ่าฮะ
ยังไม่เคยเห็นครูบาอาจารย์คนไหนสอนแบบนี้มาไง
อ๋อฮะ
แบบเพราะว่าผมศึกษากับครูบาอาจารย์ผมก็รุ่น80 90ก็ยังไม่มีการพิธีการบอกให้ใช้แบบนี้นะ
อ๋อ
ผมก็เลยมาบอกไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ในสมัยนี้แล้วครูบาอาจารย์เอากันยุคสมัย7
นะ
80 90ก็ไม่มี
อืม อ่าฮะ
เพราะว่า อาจารย์ผมขนาดเป็นอาจารย์ผมเป็นสัปเหร่อแล้วก็ ต่อชะตาด้วยอะไรด้วยก็เขาก็ยังไม่บอกในเคสนี้นะ
อืม ครับ
ยังไม่บอกในเคสนี้
อืมแต่ถ้าใครทำแล้วสบายใจก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาอยากจะทำอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็คือมันเป็นสมัยนี้ก็คือเหมือนการประยุกต์ขึ้นมา
เออ การประยุกต์ขึ้นมา
การประยุกต์ขึ้นมา
ทำให้คนเกิดความสบายใจเพราะบางคนทุกข์มาก
สบายใจ อ่าใช่
อย่างบางคนเนี่ยขับรถไปชนคนตายอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
นะแล้วก็มีความผิดไปติดคุกติดตารางก็อยากจะทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนเขาบอกว่าถ้าอยากชีวิตเปลี่ยนก็ต้องตายแล้วเกิดใหม่เขาว่ากันอย่างนั้นนะนะตายแล้วเกิดใหม่ก็เท่ากับว่าไปนอนโลงสิแล้วก็ทำเป็นทำตาย
ใช่ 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 อ่า
นะก็เหมือนกับที่พระอาจารย์อาบน้ำมนต์ก็จะมีการบังสกุล
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อนะประมาณอย่างนั้น
ก็จะกัน ก็เหมือนกันเราเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเราใช้ได้ผลเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะตัวนี้เราถ้าเอาไปจริงๆเหมือนเคสผมเราเหมือนเราผมเนี่ยมันนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะโยม
ครับ
ทดลองมาก่อน
อืม
อันไหนดีเราเก็บมาไว้ใช้
อ่าฮะ
อันไหนไม่ดีโยนทิ้ง
อ๋อ
เมื่อเรา ทำมาเราทำจนเห็นผลแล้ว
อืม
เราทำจนเห็นผลว่ามันสามารถเอามาช่วยคนได้จริง
ครับ
เลยทำ
อืม
ถ้ามันทำไม่ได้เห็นเปลี่ยน
เปลี่ยนนะก็
แล้วใช้เพราะว่าตอนนี้ผมสามารถก็คือหนึ่งเห็นมาเลยก็คือคนที่ว่าเจ็บไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร
อืม
เมื่อทำพิธีตัวนี้แล้ว กลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อืม
กับคนที่ว่า ดวงถึงคาดทำไปแล้ว
อืม
กลับมากินข้าวกินปลากินนู่นทำได้กับอีกทีหนึ่งเป็นนัยยะอีกอย่างก็คือทำบุญครั้งสุดท้ายก่อนตาย
อืม โอเป็นนัยยะอย่างนั้นด้วย
ใช่
อ๋อฮะฮะ
สมมติว่าในกรณีคนเจ็บที่ว่ายังรู้เรื่อง
อืม
รู้เรื่องแล้วก็อยากทำบุญก็ให้ทำพิธีตัวนี้
อืม
ทำไปมันหนึ่งมันได้บุญ
ครับ
สองถ้าบุญตัวนี้ สามารถหนุนให้เขากลับมาดีจะดีเลยแต่ถ้าบุญหนุนไม่ถ้าทำไปแล้ว
ครับ
ไม่หนุน ก็เสียเหมือนกัน ในช่วงทำพิธีเราก็จะรู้
ครับ
ว่าคนนี้จะต่อขึ้นไม่ขึ้น
อืม
มันจะมีนัยยะ บทที่สวดมันจะมีนัยยะของมันแล้วมันหาย
ครับ อืม
บทในนี้
อืม
แม้เราจะสวดสองครั้งสามครั้งถ้ามันขาดบทนี้ถ้าสวดไปแล้วลืมหายบท
ครับ อืม
หรือสวดไปแล้วล่ม
อืม
แสดงว่า
อืม
เรารู้แล้วอันนี้ไม่ขึ้นแล้ว
อืม
การต่อไม่ขึ้น เราจะรู้ด้วยนัยยะและประสบการณ์
อืม อืม
ที่เราทำมาแต่หลังๆที่ว่าไม่ค่อยได้ทำก็คือเวลา
อืม อืม มันถ้ามีคนพูดในลักษณะว่าการทำอย่างเนี้ยเป็นเรื่องของความงมงายพระอาจารย์ตอบยังไงอะ
ความงมงายถ้าเอาจริงๆมันก็มันไม่ใช่งมงายหรอกโยมมันเป็นความสบายใจของคนนะ
อือฮึ
ถ้างมงายมันต้องเชื่อหัวปักหัวปั๊มมันต้องโหมันต้องคือมันต้องทำแล้วมันเชื่อหลายอย่างนะ
อือฮึ
งมงายมันไม่ นี่ไม่ใช่ว่างมงายเราพูดเนี่ยไม่ใช่ผมพูดเพื่อผมจะทำพิธีนะ
อ่าฮะ
พูดไปเนี่ยเพื่ออธิบายความรู้ให้ฟัง
ครับ
ว่าการขั้นตอน
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเนี่ยดวงไม่ดีเลยฉันจะทำพิธีงี้ไม่ได้ทำทุกคนนะครับ
ครับ อืม
ผมไม่ได้ว่าทำนะเราดูให้ก่อนนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าพอพูดเนี่ยเฮ้ยต้องทำพิธีแน่นอนเลย
ครับ
ทำพิธีทำให้คนงมงายแน่เลยแต่ไม่ใช่นะครับเพราะคือ
ครับ อืม
เราต้องมาดูก่อนเราต้องมาคุยด้วยนัยยะก่อนดูคุยด้วยเหตุผลก่อน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหม
อืม
เราคุยด้วยเหตุผลคุยด้วยนัยยะแล้วเอาข้อนี้ไปปฏิบัติก่อนถ้ามันไม่ได้แล้วค่อยว่ากัน
ครับ ครับ อืม
แต่ว่า
ฮะฮะ
แต่มันเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาถึงปุ๊บคุณต้องเสียเงินเลยเพราะว่าทำเนี่ยมันคือมันต้องค่าใช้จ่ายนะ
ครับ อืม ครับ
ชุดหนึ่งไม่ใช่ว่า
อืม
ทำนะวัดตั้งไว้เลยตั้งไว้เลยก็คือมีกฎเราตั้งขีขึ้นป้ายไว้บอกไว้เลยนะ
อือฮึ
ขึ้นป้ายบอกไว้เลยแล้วต้องนัดวันผมทำนะ
ครับ อืมต้องนัดวัน
ไม่ใช่
อืมไม่ใช่อยู่ๆมาทำได้เลย
ใช่ไม่ได้คืออยู่ๆหนึ่งของ
ครับ
สองกำหนดผมอะไรผมมันคือไม่ใช่ว่าจะทำแล้วผมจะต้องเลือก
ครับ
ทำไม่ใช่
อืม
โยมมาถึงอยากทำ
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ครับ
คือพูดเอาความให้อธิบายความรู้ความเข้าใจให้ฟังว่าการทำพิธีตัวนี้มันเป็นยังไงยังไง
ครับ นะฮะวันนี้เผอิญว่าผมได้มีโอกาสได้อาบน้ำมนต์แล้วผมก็สบายใจแล้วก็มีความรู้สึกดีที่ อายุผมตอนนี้58แต่อาบน้ำมนต์มาแล้วประมาณแค่4ครั้งเอง
อืม
นะจากที่อาบจากผู้ที่ผมเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยนะครับนะ